มามีวีน่าจะหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วนะจะรอแม่ A B C D E F G
อืม
H I J K L M P.
Duck said quack, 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 but only two little ducks came back.
ผู้ลินเปียกอยู่ผู้ลินเปียกอยู่
I love mommy.
Love daddy.
I love daddy.
I love daddy.
I love my sister.
I love my sister.
I love mommy.
I love mommy.
I love daddy.
I love daddy.
I love my brother.
I love my body.
Hi, Brooklyn.
Sisters, what's your name? Bina. Let's say hi to Bina.
Hi, Bina.
เออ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 ใส่เอวด้วยค่ะ โอ้โห
ดูถ้าไม่รู้หรือไม่ ไม่สนใจ จะมาเล่านะคะ แล้วก็มีพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งชื่อพี่โอพี่โมนะคะ สวัสดีค่ะ
ลุงลินรักมาชูไหมไหนบอกมาชูก่อน
รัก
รักยังไงแค่ไหน เสียงดังไงครับฟ้าร้อง
คุณ
อุ้ยฟ้าร้องไงนะ
คุณ
โอ้
ไม่ป่วยแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ ไม่อยากให้แดดดี้แก่ไม่อยากให้ ต้องออกกำลังกายเยอะๆอย่าทำงานหนักๆนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ
Thank you.
มีนาเจียง
Hannah?
เล่นอาตี อาตี
เด็กเท่
Dexter!
เด็กเท่
Bena
บีน่า
and
and
Brooklyn Guy.
Brooklyn Guy.
อืมดีใจเหรอครับ
จะไม่เข้าไปข้างในเหรอครับ
ไม่
จะรออยู่ที่ตรงนี้เหรอ
ไม่
นานนะกว่าจะมา
Real good.
อ๋อเป็นกา
What is this?
โพสค่ะโพสโพส อ๋อฮะ โพสอะไรเบอร์นั้นคะลูกอ๋อฮะ
May, June, July, and August, September, October. บรู๊คลินบอกไม่ให้ Daddy กับมามีไปไกล You better not cry, better not pout. I tell you why Santa Claus is coming. เท่มากเลยนะคะ หลวมๆนิดนึงเป็นเหมือนผู้ใหญ่ มันเป็นดอกไม้ที่เราชอบมาก ใส่แบบนี้นะคะ เป็นประจำนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้ชายนิดนึงนะคะ ก็เท่อยู่นะคะ
เอ๊ะ
มามีได้ซื้อของมาไหม
วาย
เอาหน่อย เอาหน่อย
ขอกอดก่อน
What about me?
ไปหา daddy ก่อน daddy ก่อนเอามานี่
Bye. เอาละของฝากอะ Can I get some love?
รักกันนะเกินคิดถึงกันนะเกิน